บรรยากาศยามแลงๆ จ้ะพี่น้อง พุ้น วัยรุ่นเขาก็มาเตะตะกร้ออยู่สนาม พาหลานลงมาเล่นคือกัน พุ้น วัยรุ่นก็มาเตะตะกร้อ ออกกำลังกาย มาเตะตะกร้อพี่น้องเอ้ย อ้าว พากันถอดเสื้อแล้วบาด เตะตะกร้อก็ได้ เอิ้น อ้าว <laughs> บรรยากาศดีดีจ้ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ ลมก็พัดเย็นเย็น พาหลานลงมาเล่นสนามฟุตบอล วัยรุ่นเขาก็มาเตะตะกร้อบาดนี้ พุ้น เบิ่งเขาเตะตะกร้อต่อ
ตาไม่ได้แล้ว ตาบอด
นั่น นั่น อย่าไปใกล้เพิ่นเด้อลูกหลา มาพี้มา ไปใกล้เพิ่น มาเร็ว เพิ่นสิเตะอันนั่นถืก มา เล่นอยู่ไกลๆ เพิ่น โอ้ย หลานก็ถีบรถบ่เป็น มีแต่เอาขา <laughs> ถีบนะติลูกหลา เอา อันนี้นี่มีบ่อนถีบอยู่นี่ นี่ นี่ ถีบนะนี่ นี่ นี่ มีบ่อนถีบอยู่นี่ พู้น พู้น เบิ่งเตะ เพิ่นเตะตะกร้อ นั่น เห็นบ่ เห็นบ่ เบิ่งเพิ่นเตะตะกร้อ เห็นบ่นั่น วัยรุ่นลงมา <laughs> ว่าละเตะละบาดนี้ <laughs> ออกมาลูกหลา ออกมา <laughs> มา ออกมาบาดนี้ <laughs> ออกมา เพิ่นบ่ได้เตะได้นั่น มา ออกมาทางพี้ เออ ออกมาทางพี้ เออ เออ มาเบิ่งเพิ่นเตะตะกร้อ เออ เออ ไป ไป โอ้น ดึงไปละบาดนี้ นั่น ไปใกล้เพิ่น เพิ่นเตะตะกร้อ ใส่รองเท้ามา ใส่รองเท้ามาเร็วๆ มา พุ้น เบิ่งอ้ายเตะตะกร้อ นั่น นั่น